สวัสดีค่ะ วันนี้แม่บ้านทำต้มแซ่บขาหมูค่ะ สูตรนี้รสชาติแซ่บอร่อยค่ะ เปื่อยแล้วก็นุ่มกำลังดีค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ตั้งน้ำสะอาด หนึ่งพัน มิลลิลิตร เกลือครึ่งช้อนชา ข่าหั่น ตะไคร้หั่นสามต้นนะคะ เราจะใส่รากผักชีบุบ แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็หอมแดง กระเทียมบุบบางส่วนลงไปก่อนนะคะ แบ่งเอาไว้นะคะ เคี่ยวให้เครื่องสมุนไพรนะคะ น้ำเขาออกมาหอม แล้วก็น้ำซุปจะอร่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ขาหมู เจ็ดร้อย กรัมนะคะ แม่บ้านใช้ที่ซื้อที่เขาเลาะแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ปิดฝาเคี่ยวไฟอ่อนนะคะ สามสิบ นาทีค่ะ ครบเวลาแล้วขาหมูก็จะเปื่อยกำลังดีนะคะ ได้แบบนี้นะคะ ใครชอบเปื่อยมากกว่านี้ก็เคี่ยวต่อได้นะคะ นำหอมกระเทียมส่วนที่เราแบ่งไว้นะคะ ใส่ลงไปนะคะ ปรุงด้วยน้ำมะขามเปียก สอง ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลา หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำตาล หนึ่ง ช้อนชาค่ะ ชิมรสดูค่ะ แม่บ้านขอเพิ่มน้ำส้มมะขาม หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเราก็ใส่พริกขี้หนูบุบลงไปนะคะ ใส่ตามชอบเลยค่ะ ใครชอบเผ็ดก็เพิ่มได้นะคะ ชิมดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ ปรุงรสด้วยมะนาวเพิ่มความเปรี้ยวแล้วก็ความหอมนะคะ แม่บ้านใส่ไปประมาณหนึ่งลูกนะคะ ชิมรสดูนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่เห็ดตามชอบเลยนะคะ ตามด้วยมะเขือเทศหั่นนะคะ แม่บ้านใช้สี่ลูกนะคะ ปิดฝานะคะ ให้เดือดนิดนึงค่ะ ใส่ใบมะกรูดฉีก สี่ถึงห้า ใบค่ะ แล้วก็ให้เดือดสักหน่อยนะคะ น่าทานแล้วค่ะ กลิ่นหอมฉุยเลย เราใส่พริกแห้งคั่วนะคะ ตำหยาบๆลงไป แล้วก็โรยที่เป็นเม็ดลงไปให้สวยงามนะคะ ผักชีฝรั่งหั่นนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตักเสิร์ฟกันนะคะ โหย ต้องลองนะ รสชาติของต้มแซ่บขาหมูก็อร่อยมากๆค่ะ น้ำซุปกลมกล่อมนะคะ ลองต้มแบบนี้ดูนะคะ อร่อยมากๆ แล้วก็ขาหมูเปื่อยได้ที่กำลังดีนะคะ หนึบๆอร่อยดีค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ ถ้าชอบคลิปของเรานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้แม่บ้านจานโปรดนะคะ ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไว้พบกันเมนูหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ